One, two, one, two, three. คาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวดำน้ำดูปะการังกันนะครับ ดำน้ำดูปะการัง
ไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
บ้านแม่บางออนโฮมสเตย์นะครับ
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง ไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้าหมอง
ทริปครอบครัวครับทริปครอบครัวและหลานๆทริป summer ทริป summer ครับนี่ครับ กำลังจะลงเรือแล้วครับ
summer แหละป้าหมดไปเยอะยายหมด
นี่ครับดำน้ำดูปะการังครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปล่องใต้ครับ นี่มาไกลครับนี่ มาไกล
กระเป๋าไปเพียบเลย
นี่
เออนั่นแหละยาดม
เป็นคนธรรมดาไม่พิเศ
โอ้นี่เสบียงครับเสบียง
ษ
นี่ทริปครอบครัวครับ
ยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคน
นี่ครับ
ไหน
ทริปครอบครัวครับ
มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ
ลงเรือครับลงเรือครับ
แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร
ทริปแรกครับนี่ทริปแรกของป้าครับทริปแรกของป้า ลุง
ได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ
เนี่ย สวัสดีครับทริป summer ครับทริป summer
ดึกแน่ก็อย่าด่าหนูหลายให้เวลาส่วนตัวแน่แม่ หนูบรรลุนิติภาวะ
นี่ครับนี่เจ้ามือใหญ่ เจ้ามือใหญ่ครับนี่เจ้าของเรือนี่เจ้าของเรือ มันมีคนเบิ่งปะ
อาจสิกลับดึกแน่ก็อย่าด่าหนูหลายให้เวลาส่วนตัวแน่แม่ หนูบรรลุนิติภาวะ มันมีผู้บ่าวจากคนมาฝากแม่ ถ้าเคารพก็ตัดสินใจหนูแน่ ก็อย่าหายอย่าด่า หนูใหญ่เป็นส
ทริปซัมเมอร์ของครอบครัวครับ เจ้ามือเจ้ามือ เจ้ามือใหญ่ เจ้ามือใหญ่ เจ้ามือ เจ้ามือนะครับนี่ถูกหวยถูกหวย ถูก20ครับ อ๋อเจ้ามือ ถูกหวย30เหมาเรือ ดำน้ำดูปะการังไปเลยครับเจ้ามือ
มาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ บอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครและไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปลีโป ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากเอาอย่างมากแพงเงินทองไม่พอใช้แต่มองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามัน แค่อยากจะดื่มให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทษพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย